มาเบิ่งกับข้าวนางเอกจ้ามื้อนี้ พุ้นน่ะจ้า เบิ่งอาหารเฮาดู มีฮอดน้ำลำไย พุ้นน่ะจ้า ผักกับเฮาก็ได้ มาจ้า เฮามาจวดจาดมัน สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางกับพาพี่น้องมากินนี่จ้า มาเบิ่งดูนี่อาหารนางพุ้นน่ะ ก้อยตับหวานจ้า ข้าวคั่วหัวหอมหลายๆ แซ่บๆ ผักเฮาก็มีจ้า หลายอย่าง กินกับน้ำลำไยจ้า มาจ้า เฮามากินกันบัดนี้น่ะ คำแรกแหกหมานเบิ่งดู สิเป็นนางยักษ์หรือสิเป็นนางเอกจ้ามื้อนี้ ป๊าดโธ่ นางเห็น จ้ะ หอมใบบักหูดจ้ะ หอมใบบักหูด นางซอยลงสองใบ ทั้งขมทั้งเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงแล้วบักพริก พริกผงใส่ละ ใส่บักพริกหน่วยซอยลงอีกจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งขมน่ะ ข้าวก็ฮ้อนๆ แซ่บๆ อ่ะ มื้อนี้นางไปซื้อของไปร้าน ให้พ่อใหญ่พาไปร้านไทย ได้ของมาหลายอย่างจ้ะ เบิดหลายมื้อนี่ มาที่นี่ไปร้านไทยมาก็เลยไปซูเปอร์จ้ะ ไปห้าง ไปซื้อแนวกินของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวย่างไป ลาวเห็นตับ ลาวเลยบอกนางไปซื้อตับ ลาวคิดว่านางจะมาเฮ็ดสุกคือเก่า มื้อนี้มันสดสดจ้ะ สดอีหลี นางก็เมี้ยนมาซะทางนี้ พุ้นน่ะจ้ะ เผ็ด เผ็ดพริก นางซอยลง ลำพังพริกป่นบ่เผ็ดดอกจ้ะ ตานางมันบ่หายแล้วค่ะ มื้อนี้แฮ่งลมพัด ดอกฟันสิงโตมันแฮ่งแก่ มันแฮ่งอันปิวเนาะจ้ะ ลมพัด โอ้ย ผักสะระแหน่จ้ะ ใส่หอมเปรย์แฮ่งหอม ซดเอาเลยจ้ะ ตับหวานยั่วๆ จ้า ผักหอมป้อมจ้ะ ใน 2 อาทิตย์แล้วเริ่มเหลืองละ เหลืองก็กินคือเก่าแล้วนะจ้ะ ว่าจันบ่เน่า น้ำลำไยจ้ะ ได้หน่อไม้ต้มพร้อมจ้ะ ไปร้านไทยมื้อนี้ หน่อไม้ปิ๊บ นางได้มาแล้วนางก็มาต้ม ต้มสามหน่อจ้ะ ตอนแรกนางว่าสิจุเอาจ้ะ นางว่านางก้อยเลย ผักชีล้อม ขมขม ขมคักขมแน่ นางมักหอมหลายๆ เนี่ยจ้ะ นางใส่หอม หมากพริกดิบก็มีเนี่ยจ้ะ ย่านบ่เผ็ด แฮ่งเผ็ดคัก โอ้ย เผ็ดหลาย ได้ยอดบักเฟียงเผาแล้วจ้ะเนาะ กับผักกะเดาแล้วคือสิแซ่บ เฮาก็สมมุติเอาว่ามันมีแล้วกัน ที่แรกนางก็บ่ทันได้มีเมนูดอกจ้ะ นางว่านางสิเฮ็ดอันข้าวปุ้นกินมื้อนี้ เพราะฉะนั้นไปเห็นตับ เราเคยเห็นนางมักซื้อมาก้อย ซื้อมาลาบกิน มื้อนี้นางบ่ลาบค่ะ นางเมี้ยนมันดิบๆ เลย มาแล้วอยากมากินนำนางเอก ตานางก็บ่เห็นหุงดอก เป็นฟางๆ คือเก่าล่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นหลายกว่าเมื่อวานอยู่เด้จ้ะ ทุกมื้อนางลุกขึ้นมา คันให้พ่อใหญ่เบิ่งนี่ ลาวสิว่าธรรมดา ธรรมดา มื้อนี้ลาวก็สิเห็นความแตกต่างนะจ๊ะ ลาวว่า มื้อนี้มันหลายอีหลี ลาวว่า น้ำลำไย มื้อนี้พ่อใหญ่บ่กิน เสร็จโจร น้ำลำไย เสร็จโจรนางเอกอะ พ่อใหญ่บ่กินมื้อนี้ เออ ฮ้อนแท้เนาะเขาเอ้ย หอมกระแดง นางว่านางสิบ่กินดิบผู้เดียวแล้วเด้ นางอดบ่ได้ นางเห็นตับมันใหม่จ้ะ ก้อยตับหวานยั่วๆ จ้า น้อยๆ นี่จกหลายเที่ยที่ติบข้าวกันนะ กินลาบกินก้อยสิกินคิดพ้อกับอันแหนงหน่อไม้ต้มนั่นแหละ น้อยๆ น่ะแซ่บ เผ็ด เผ็ดบักพริกนะ บ่แม่นนางเอกมื้อนี้ มื้อนี้เป็นนางยักษ์ โอ้ย เผ็ดหลาย ยั่วๆ จ้า อาหารสิงโตจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นางเอกนะคะ นางเอกก็สิคอยไปเยี่ยมไปหานะจ๊ะ บ้านใดก็ได้ จับมือกันไปโดนๆ อย่าถิ่มนะ อย่าถิ่มอย่าปานางเอกไว้ครึ่งทางนะจ๊ะ หอม ใบมะกรูด สำหรับคลิปนี้ นางเอกก็บ่มีหยังหลาย พาพี่น้องมากินอาหารสิงโตนี่ล่ะจ้ะ อาหารสิงโตคนก็อยากคือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟรีแลนซ์มันนะจ้า สวัสดีจ้า